อันนี้เป็นไผ่ตรงเนาะ
ค่ะ
ไผ่ตรง
ไผ่ตรงใส่เกลือจืดดูหน่อนะครับ อันนี้ที่นี้พี่ติ่งตัดไป
ตัดไปเมื่อวาน
ตัดไปเมื่อวาน
อันนี้ที่ยังตัด
อันนี้ตัดไปหมดนะดูหน่อเนาะ
มันมันยังเล็กอยู่อันนี้มันยังเล็กอยู่
มันเล็ก
ค่ะ
มันยังเล็กอยู่
ยังตัดไม่ได้
เอาพี่ติ้งบอกว่าเอาเกลือจืดนายกดิษนะคะ มาโรยไว้กันที่ใต้ต้นหน่อไม้เพราะในในกระไทยปาล์มแล้วก็คือโรยโรยไทหน่อไม้ไปกันเลยซึ่งกา เมื่อวานนี้ตัดไปได้เยอะไหมคะพี่ติ้ง
ก็สักร้อยโลได้จ้ะ
ร้อยโล
เนี่ยก็แค่นี้ตัดไปแค่นี้
ที่เนี่ย
นอนมันเนี่ยมีมีเยอะนะเนี่ย ดูแค่นี้นะเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นสวนใหญ่ไม่ใช่อะไรนะครับ
อ่า
ค่ะ
แค่ไม่กี่กอเอง เนาะรับหนึ่ง
หน่อไม้ไม่ตรงนี้ปลูกขึ้นไวมันขึ้นตามธรรมชาติอะค่ะ ถ้าปลูกคือคือทิ้งทิ้งไว้ในสวนซึ่งก็ลองเอาเกลือจืดนายกดิษมาลองโรยดูนะพี่ติ้งนะ
จ้าลอง
หน่อดูหน่อ
เมื่อวานบางนอกก็ได้เป็นสิบโลก็มีอันนี้ที่ยังไม่ได้ตัดไม่ได้ที่
หน่อใหญ่ๆเลยนะ หน่อใหญ่
อืม
เมื่อวานนี่พี่ติ้งว่าตัดนี่เกือบร้อยโลนะตัดนะ
เกือบร้อยโลแล้ว เพราะว่า
ตกใจไหม
ฮะ
มาตกใจไหมที่มันขึ้นมากกว่านี้
โอ้ทีแรกว่ามาดูพอไปแต่งแต่อุ้ยตายนัดเดียน
<laughs>
ตกใจ
อันนี้คือว่านกะไปว่านไปเรื่อยๆมันคือไม่ได้กาวอ่ะแต่ได้ก็ว่านทิ้งๆ
ไม่ไม่สัตว์ไปผันดันได้ไปได้กะว่าเท่าไรสัตว์ สัตว์ไปเลย
ซึ่งกาพี่ติ้งมั่นใจได้หรือว่าที่มันขึ้นมากนี่เป็นเพราะผลงานกระจืดนายกดิษ
เพราะว่าทุกปีมันไม่ออกเยอะแบบนี้
เราเกลือจืดของเรามาใส่อะเนาะเรามาใส่มันออก
ทุกปีมันออกเรื่อยๆแต่ปีนี้มันออกหมาออกนี่เพิ่งตัด ค่อนแระเลยเมื่อวานนั้นเพิ่งตัดค่อนแระนี่แต่ได้เป็นร้อยโลเลย
ค่ะ ค่ะเมื่อวานก็มีภาพเก็บไว้ ค่ะมั่นใจว่าเป็นเพราะเกิดจากนายกดิษเพราะว่าปีก่อนๆไม่ค่อยมีวัวปีนี้เป็นหมากทำเรื่องเลยนะพี่ติ้งนะเกิดจากนายกดิษนะ
นั่นแหละ เพิ่งตัดไปแต่ว่ารอบแรกเลยเป็น ไต
ค่ะ
ได้สารพัดเอาไปไป
ค่ะ
ย้อนไปไปต้มจิ้มน้ำพริก
ค่ะ
ไปต้มถีว่านกับกุ้งสดเลยได้หลายอย่าง
จ้ะ ค่ะซึ่งจากที่ว่าขึ้นถิงถิงขวางขวางวายพอโรยเกลือจืดถิงถิงขวางขวางเหมือนกัน
นั่นเนี่ย
ก็ได้ได้ค่ายนะคะได้เงินเพิ่มมา
ได้พ้น ได้พ้นเกินขาด
เรื่อง
ค่ะ
มาว่าทุกปีนัดเนียน
พ้นเกินขา
ค่ะโรยถิงถิงว่าตรงนี้แค่ย่อมเดียวนี้ไม่ถึงกระสอบนะ
ไม่ถึง
ค่ะ
ห้าโลก็ไม่ถึง
<laughs> ห้าโลก็ไม่ถึงเนี่ยตรงนี้นิดเดียวเองเอาเดียวเองน้อมเดียวเอง ซึ่งโรยไม่ถึงลงทุนแบบโรยทิ้งทิ้งไปไม่ถึงห้าโลค่ะแต่ว่าพ้นที่ได้คือได้หน่อไม้มาเป็นร้อยโลนะคะนี่ยังตัดไม่หมดนะอย่างอย่างอย่างคุดไม่หมดเลย อย่างคุดไม่หมดเลยนะคะ
ทุกปีจะมาทิ้งกันสิบกว่าโน่แล้วแต่ว่านี่ว่าโอ้ตายนั่นเนี่ย
<laughs>
ใส่กับเกลือจืดเข้าไป
มั่นใจว่าเป็นผลงานเกลือจืด
เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
เนาะตอนเราปล่อยธรรมชาติเนาะพี่หนึ่งเนาะ
<laughs>
ใช่
เราพอมาใส่เกลือจืดอ่ะเพราะว่าหน่อไม้ก็ปกติก็
มันทำให้ดินดีไอ้ตัวเกิดชื่อที่ทำให้ดินดีดินเพราะว่าดินดีถึงมันมันสมบูรณ์พอสมบูรณ์ไม้ก็มันเหาะดีนะ
ค่ะ พวกเกลือจืดมันเป็นสารปรับสภาพดินจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไปช่วยปรับสภาพดินนะคะซึ่งในเนื้อเกลือจืดนี่ที่เราไปตรวจมามันจะมีแคลเซียมกำมะถันซิลิคอนแมกนีเซียมสตรอนเซียมธาตุเหล็กนะคะที่เป็นธาตุรองครบเทียพร้อมที่จะบำรุงพืช พันธุ์ต้นไม้ทุกชนิดนะคะในเมื่อเรามาใส่นี่ใส่ปาล์มใส่ยางเห็นผลแล้วนี่ ที่แปลกคือว่าหน่อไม้ไผ่ตงนะคะที่ขึ้นตามธรรมชาติเอาเกลือจืดมาโรยทิ้งไว้หน่อไม้พุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยค่ะตอนนี้ ก็ ยืนยันว่าเกลือจืดนายกดิษฐ์นี่ บอกไม่ถูกค่ะอยากให้
ใช้ได้ บอกไม่ถูกอยากให้พี่น้อง
ใช้ค่ะ
อย่าอย่าให้ลอง
อยากให้ลองอยากให้ลองนะคะ
อยากให้ได้ใช้อยากให้ได้
อย่าให้ลองว่ามันมันจริงจริงมันที่เราใช้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะแต่อยากบอกให้ เปิดใจทดลองใช้นะคะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก แล้วก็
ที่
พิกัดตำบลลำแกนติดต่อที่เบอร์
ศูนย์เก้าสามสองสองหนึ่งสี่สองหกสอง
ค่ะ
ที่ลำแกน
ค่ะลำแกนท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะไม่ได้อยากให้เชื่อแต่อยากให้ลองใช้นะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเปิดใจนะคะลองใช้ถึงจะรู้ว่าเกิดเจอนายกดิษฐ์ค่ะสุดยอดค่ะ
สุดยอดนะครับ
ถ้าใครทดลองใช้แล้วรับรองว่าต้องซื้อซ้ำแน่นอน
ค่ะ
ครับ